เหตุการณ์ที่น่าสนใจ Apple ตัดสินใจเลื่อนการเปิดตัว iPhone Air สอง ออกจากแผนเปิดตัวอย่างเป็นทางการและยังไม่มีกำหนดวันวางจำหน่ายใหม่ ซึ่งเป็นเรื่องที่น่าสงสัย และเกิดความสงสัยให้กับแฟนๆของ Apple ทั่วโลกมาดูว่ามีอะไรบ้างที่ทำให้เกิดเหตุการณ์นี้ และมันมีผลกระทบต่อตลาด Smartphone อย่างไรบ้าง iPhone Air สอง ถูกออกแบบ ให้มีลักษณะบางและเบากว่ารุ่นแรก พร้อมกับแบตเตอรี่ความจุสูงขึ้น และระบบระบายความร้อนแบบ Vapor Chamber ที่เคยใช้ใน iPhone สิบเจ็ด Pro เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการใช้งานแต่ทั้งหมดนี้ก็ไม่สามารถช่วยให้ยอดขายของ iPhone Air รุ่นปัจจุบัน เป็นไปตามที่ Apple คาดหวัง ได้ทำให้บริษัทต้องตัดสินใจเลื่อนโครงการออกไปอย่างไม่มีกำหนด แม้ว่าไม่มีการประกาศยกเลิกโครงการโดยสมบูรณ์แต่การถอดชื่อ iPhone Air สอง ออกจากแผนการผลิต เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นไม่บ่อยนัก ในประวัติศาสตร์ของ Apple และเป็นเรื่องที่น่าสนใจที่วิศวกรบางส่วนยังคงทำงานพัฒนาต้นแบบต่อในระดับจำกัด สถานการณ์ของสายการผลิตยิ่งสะท้อนทิศทางชัดเจน การถอนหรือสายการผลิต iPhone Air จาก Foxconn ผู้ผลิตหลักของ iPhone Air ได้เกิดขึ้นเกือบทั้งหมด และคาดว่าจะหยุดทั้งหมดภายในสิ้นเดือนนี้ และผู้ผลิตอีกรายคือ Luxshare ได้ยุติการผลิต iPhone Air ตั้งแต่ปลายเดือนตุลาคมที่ผ่านมา การเลื่อนเปิดตัว iPhone Air สอง ยังส่งผลต่อแผนการเปิดตัวผลิตภัณฑ์ในปีหน้า โดยปัจจุบันคาดว่า Apple จะเปิดตัว Smartphone เพียงสามรุ่นหลักคือ iPhone 18 Pro iPhone สิบแปด Pro Max และ iPhone Fold แต่ iPhone 18 รุ่นพื้นฐานและ iPhone สิบแปด อี จะถูกเลื่อนออกไปเปิดตัวในช่วงฤดูใบไม้ผลิปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด iPhone Air รุ่นแรกที่เปิดตัวในเดือนกันยายนที่ผ่านมาได้รับคำชมเรื่องดีไซน์บางเฉียบ และน้ำหนักเบากว่า iPhone สิบเจ็ด และ iPhone สิบเจ็ด Pro แต่กระแสตอบรับในเชิงยอดขายก็ไม่แรงเท่าที่คาดการไว้ โดยเฉพาะในตลาดหลักอย่างสหรัฐและยุโรป การตัดสินใจเลื่อนการเปิดตัว iPhone Air สอง ก็สะท้อนการปรับยุทธศาสตร์ของ Apple ในตลาด Smartphone ที่เริ่มอิ่มตัวและแข่งขันสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องนักวิเคราะห์มองว่าบริษัทอาจกำลังประเมินทิศทางใหม่ เพื่อลดความซ้ำซ้อนของผลิตภัณฑ์และปรับสมดุลระหว่าง นวัตกรรม กับผลตอบแทนทางธุรกิจ หลังจากประสบปัญหาคล้ายกับรุ่น iPhone mini และ iPhone Plus ที่ไม่สามารถสร้างยอดขายตามเป้าได้ แต่นี่เป็นเรื่องที่น่าสนใจและเกิดความสงสัยว่าการเลื่อนเปิดตัว iPhone Air สอง จะมีผลกระทบต่อตลาด Smartphone อย่างไรบ้าง และมันจะส่งผลต่อการผลิตของ Apple อย่างไร มีความเป็นไปได้ว่ามันอาจจะเป็นการปรับปรุงยุทธศาสตร์ของ Apple ในตลาด Smartphone อย่างไรบ้าง หรือมันเป็นการตัดสินใจที่ต้องทำเพื่อประสบการณ์ผู้ใช้ที่ดียิ่งขึ้น คุณคิดว่ามันเป็นเรื่องที่เป็นไปได้หรือไม่ มาพูดคุยกันในกลางความคิดเห็นของเราเลย